ได้ของแล้วครับ เครื่องตัดหญ้า สั่งมาจากเพจ ก่อนจะแกะเขาให้ นี่สภาพยังไม่ได้แกะนะครับก่อนจะแกะเขาให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วย เผื่อว่ามีสินค้า เสียหายบุบสลายจะได้เคลมได้อันนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้แกะ สั่งมา สองพันสามร้อยหกสิบ สั่งใบตัดมาด้วยหนึ่งใบ สามร้อยมันจะต้องเป็นสองพันหกร้อยเก้าสิบ เออไม่ใช่เอาใหม่ สองราคาเครื่องตัดหญ้ามันสองพันสามร้อยเก้าสิบ บวก ใบตัดอีกหนึ่งใบสามร้อยบาทก็จะเป็นสองพัน หกร้อยเก้าสิบ แต่เคอรี่เขาเก็บแค่สองสามเก้าศูนย์ นั่นแสดงว่า ใบตัดอาจจะไม่มีมาอ่ะเดี๋ยวมาแกะกันดูก่อน ปึ๊บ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  ดูว่าของครบหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เขาก็ดีตรงนี้แหละคือเป็นหลักฐานยืนยัน ทั้งสองฝ่ายได้ดี จะได้ไม่ต้องถกเถียงกัน ถ้าเปิดออกมาแล้วของบุบสลาย เสียหายก็สามารถส่งเคลมได้ แต่ถ้าไม่ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ ก็ ไม่สามารถ ตึงตึงตึงจะเคลมได้ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อันนี้มันไม่เยอะ แสงสะท้อนเป็นนิดนึง อันนี้ตัวตัวด้ามตัวคันมัน เปิดออกมา เอา ติดนู่นติดนี่ ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด ติดอะไรอีกอะ ติดคลิปอีกอ้าว <laughs> โอ้ถอดยากถอดเย็น โอเค อ่าตัวนี้คือ ในนี้ ในนี้จะมีอยู่อันเดียวนะครับนี่คืออันนี้เดี๋ยว แสงแสงมันจ้าเกินไป ในนี้จะมีอยู่อันเดียวคือตัวนี้ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูในกล่องในกล่องจะมีอะไรบ้าง เงา ถ่ายคนเดียวนะครับ ในกล่อง คันจับ คันจับอันที่หนึ่ง กระป๋องเติมน้ำมัน กัน กันกระเด็น อันนี้ ใบเลื่อย สายสะพาย ตัวเครื่อง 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 อ่าอันนี้อุปกรณ์ ถอด อันนี้ตัวจับอีกข้างหนึ่ง อันนี้คู่มือ คู่มือ แล้วก็ตัวที่ใส่ เอ็น แถมเอ็นมาด้วย ใบเลื่อยน่าจะอยู่ในนี้เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตัวเครื่องก่อน สี่จังหวะ Honda ใช่เปล่าเนี่ย อ้าว สั่ง Honda ได้บัสคัตเตอร์อะไรเนี่ยบูช บัสคัตเตอร์ ใช่ป่ะ หรือว่า อืม ไม่ใช่ Honda แต่ตอนโฆษณาเป็น Honda เออ เอาเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวกลับไปดูในเพจอีกทีหนึ่งหรือว่าเราดูผิด อ่าอันนี้ใบ วงเดือน สรุป อุปกรณ์ครบ อุปกรณ์ครบ แต่ ยี่ห้อไม่ใช่ Honda และสั่งใบตัด เพิ่มมาอีกหนึ่งใบ สิบสี่นิ้ว ราคาสามร้อยบาท แต่ไม่มีมาในกล่อง แต่ไม่ได้จ่ายเงินเพิ่ม จ่ายตามราคาที่โฆษณาไว้คือ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท น่าจะลืมส่ง ส่วนใบตัดนะครับ เพียงแต่ว่า ชื่อไม่ใช่ยี่ห้อ Honda เดี๋ยวจะไปดูที่เพจใหม่หรือว่าผมดูผิด โอเคนะครับเพื่อเป็นหลักฐาน